อ่าดูเฮียจะเป็นไร แก จะลงไปต่อไปกลับรถข้างล่างเหรอ ความจริงมันมีไฟนะเนี่ย ใส่ไฟเข้าไป
ตรงนี้เป็นเนินชันขึ้นไปนะครับ เอ่อ เป็นเป็นทรายแบบแป้งลอยนะครับทรายลอยแล้วก็หินก็ลอยนะครับ ขึ้นไปก็โค้งหักศอกซ้ายนะครับ สูงชันเลยนะครับ ที่เราเห็นในมุมกล้องนี่เหมือนไม่ชันแต่ความจริงชัน ชันมากเลยนะครับ พี่ไก่ก็ขอบอกมือบ๊ายบายนะครับ ขอ ยุติ ยุติที่จะเข้าไป ล่องแจ้งนะครับ กลัวจะล้มอีกนะครับ ก็ขอ จบภารกิจครับ
หนักกว่าเมื่อคืนมัน มันมันมันพังเพราะมันขนแร่แล้วเนี่ย เออมันเหมืองทอง เราเข้ามาตรงเหมืองทองใกล้ๆเหมืองทองเลยเนี่ย เดี๋ยวผมเก็บกล้องก่อน ถนนนี่เป็นถนนขนแร่นะ ทำเหมืองทองเหมืองเงินอะไรเนี่ยเหมือง มัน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 ไม่ไหวฮะมันเห็นกลิ้งต่อหน้าผาเนี่ยอันตรายมาก ต้องขอจบภารกิจครับไม่ไหว ไม่ไหวคือไม่ไหวฮะ ไปเห็นเนินเมื่อกี้โอ้โหเป็นเนินหักศอกแล้ว เออมันเป็นฝุ่นแป้งดินฝุ่นแป้งแล้วก็หินอยู่ข้างล่างเรามองไม่เห็นนะ หินแบบคมๆนะรถพวกรถไอ้ ขนแร่มันมาวิ่งอ่ะ พวกยางดอกใหญ่ๆอย่างเงี้ย ซึ่งเรารถเล็กนี่จมลงไปครึ่งล้อเลยไม่ไหวฮะอย่างนี้เจออย่างนี้โอ้โหถอดใจต้องถอดใจจำเป็นนะ จำเป็นครับ กลางวันก็หนักเกินเฮีย ปะ ยอมแพ้ กลัวงานงอกอะ
ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์หรือกดยกนิ้วโป้ง กดแชร์เพื่อแบ่งปันให้เพื่อนๆของท่านนะครับ และกด Subscribe หรือติดตาม พร้อมกับกดสั่นกระดิ่งเพื่อแจ้งให้ท่านทราบเมื่อวินดี้มีคลิปใหม่ ขอบคุณมากครับ